โค้งสุดท้ายพ่อจ้อยให้2 เม็ดครับ2 เม็ด บนเม็ดหนึ่งล่างเม็ดหนึ่งครับ เท่านั้นครับบ่ให้หลายครับ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
ค่ะ
จ้อยบอกวางสันเฮ่กับเฮ่น้ำกันครับ
ค่ะ
ได้หลายก็ได้หลายน้ำกันครับคันผู้ใดเสียพ่อจ้อยพ่อจ้อยบอกไปจังซั่นครับ
ค่ะ
พ่อจ้อยบอกเลยว่า FC ของพ่อจ้อยนี่ทุนหน่อย ทุนหน่อยก็ฟาดมันตัวเดียวครับ บ่ต้องไปกลับแล้วก็บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังฟาดมันเลย
ค่ะ
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่มั่นใจ100นี่คือเต็มร้อยครับ บ่ต้องกลับแล้วก็บ่ต้องบวกครับ ฟาดมันโลด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะพ่อจอยโอ้บ่แม่นตาเศร้าพุ่นบ่พ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตาเศร้าครับตาเศร้ามืดเลย
กิน <laughs> กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงไปละพ่อ
เขาเศร้ากินแตะเด็กอยู่เขาเที่ยงยังมันกิน <laughs> พอดีละจังไร
อ๋อเดี๋ยวรอแป๊บนึงขอรบกวน10 นาทีเนาะพ่อเนาะ
จังไรก็ได้กินละ แมนครับ
เห็นแม่บ้านมันกำลังสิเตรียมแนวกินให้พ่อ
ครับผม
ทั้งโทรถามทางเต็มอยืนบ่พ่อ
แมนครับ
<laughs>
เทิงผู้สีมาเทิงผู้สีมาเมื่อนี้ก็สีมาอีก3 ครอบครัวครับ
โอ้
จักน้อยนี่ละสิฮอด
ที่เพิ่นโทรนัดคิวไว้นะบ่อ่ะ
แมนครับ
FC กะ มาค่ะมาเอาแนวทางพ่อจอยนะคะ
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวพ่อจอยก็สิได้พากินข้าว FC กำลังมา
ครับ
โค้งสุดท้ายเนาะพ่อ
โค้งสุดท้ายพ่อจ้อยให้2 เม็ดครับ2 เม็ด บนเม็ดหนึ่งล่างเม็ดหนึ่งครับ เท่านั้นครับบ่ให้หลายครับ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
ค่ะ
คันมันมีการเปลี่ยนแปลงก็โทรมาหาพ่อจ้อยประมาณบ่าย 3 โมงครับ
บ่าย 3 โมงมื้อนี้หรือมื้ออื่นพ่อ
มื้อนี้ครับคันมันมีการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงมื้อนี้ครับ
โอ้บ่าย 3 โมง
แมนครับ พ่อจ้อยสิปล่อยครับ พ่อจ้อยสิปล่อยบนเลขบนนี่พ่อจ้อยสิปล่อย579เม็ดเดียวครับ เม็ดเดียว
ค่ะ
579 บาทนี่ตัวล่างนี่พ่อจ้อยสิปล่อย92ตัวเดียวครับบ่ต้องไปกลับบ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังทั้งสิ้นครับ
92ตรงๆเลยบ่พ่อ
แมนครับบ่ต้องไปบวกบ่ต้องไปกลับ ซื้อตารางอย่างเดียวครับ
โอ
ซื้อตารางอย่างเดียวครับซื้อคือพ่อจ้อยนี่มันค่อยได้หลายครับ
้
ฟาดมันลงไปครับ92ครับ9279ครับ บนก็คือ79ครับ
ค่ะ
ล่างก็คือ92ครับบ่ต้องกลับแล้วก็บ่ต้องบวกครับฟาดมันลด ฟาดมันลงไปบ่ต้องไปคำนึงครึ่งเคียงอีหยังมันมืออื่นก็ได้นับเงินแล้วครับ พ่อจ้อยบอกว่ามืออื่นก็ได้นับเงิน ขอให้ FC ของพ่อจ้อยทุกคน ทุกฐานะครับ ขอให้ได้รับเงินเป๊ะๆกับพ่อจ้อยครับมืออื่นครับ ขอพ่อจ้อยนี่ก็ขอพระมนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บ้านพ่อจ้อยนี่แหละเจ้าที่เจ้าทานแม่นางธรณีครับเทวบุตรเทวดา
ค่ะ
ผู้เพิ่นรักสมรักษาพ่อจ้อยครับคุณครูบาอาจารย์คุณแม่คุณพ่อพ่อจ้อย ขอให้เลขออก92ครับ มืออื่นครับขอให้เลขออก92ครับ ขอให้ FC ผู้ขานี่ถือ ทั่วโลกครับ พ่อจ้อยบอกวางสันพ่อจ้อยเสียงเบิ้งครับ พ่อจ้อยก็มาฝันสองคืนครับคืนแรกพ่อจ้อยได้ปลา
ค่ะ
แบกบ่ขึ้นครับ ปลามันตัวใหญ่ครับ แบกบ่ขึ้นครับ คืนที่สองเนี่ยพ่อจ้อยก็ไปตึกแหพ่อจ้อยก็ได้ปลาคอสองตัวอีก พ่อจ้อยถึงว่าเลขสิออก92ครับ เลขสิออก92ครับ
เลข
มันสิเป็นประวัติศาสตร์ของโลกครับ ถ้าเลขบ่ออก92เนี่ยเลขสิออก579
ค่ะ
มีอยู่2เม็ดมีอยู่2ตัวเท่านั้นครับ ที่พ่อจ้อยที่สิรอค่อยมืออื่นครับ
พ่อ ค่ะ
บ่าย 3 โมงมืออื่นครับได้เฮ่หรือว่าสิได้ล่มครับ
มือเอื้อนนี่รู้กันที่พ่อ
แมนครับรู้กันว่าพ่อจ้อยนี่สิเว้าจริงหรือบ่จริง มันสิแมนหรือบ่แมน
ค่ะ
พ่อจ้อยล่ม FC ของพ่อจ้อยก็ต้องล่มนำกันครับ
ค่ะ
โดดตำจอก็ตำนำกันครับเล็บออกก็เล็บออกนำกันครับ พ่อจ้อยบอกวางซั่นเฮ่ก็เฮ่นำกันครับ
ค่ะ
ได้หลายก็ได้หลายนำกันครับคันผู้ใดเสียพ่อจ้อยพ่อจ้อยบอกไปจังซั่นครับ
ค่ะ
พ่อจ้อยบอกเลยว่า FC ของพ่อจ้อยนี่ทุนหน่อย ทุนหน่อยก็ฟาดมันตัวเดียวครับ92ครับ92ลังบ่ต้องไปบวกบ่ต้องไปกลับแล้วก็บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังฟาดมันเลย
ค่ะ
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่มั่นใจ100นี่คือเต็มร้อยครับ นั่นนะ
92นี่แม่นบ่ค่ะพ่อ
แมนครับ
อืม
คือเต็มร้อยครับพ่อจ้อยนี่ภาวนาให้มันออกตัวนี้ครับ
ค่ะ
ถ้าเบิ้งว่ามันสิแมนจริงหรือบ่จริงครับ
92
พ่อจ้อยเสียงเลขนี่พ่อจ้อยเสียงเลขว่า
ค่ะ
เลข93กับ92นั่นมันสิออกหรือบ่ออกครับ
ค่ะ
แต่ว่าล้อรถ10 ล้อแล่นออกครับ พ่อจ้อยฝันเห็นรถ10 ล้อครับ
ค่ะ
มือพ่อจ้อยเสียงเลข ล้อรถแล่นออก3 ล้อครับ
อืม
ล้อรถ10 ล้อนี่แล่นออก3 ล้อครับ
จ้า
แล่นนำก้นกันจริงคิงจริงคิงบ่มีล้อล่มครับ10 ล้อมันก็แล่นไปเรื่อยมันบ่สนใจว่าล้อรถมันแล่นออก อันนั้นพ่อจ้อยถึงว่า คันมันรถนี่มันก็ต้องเป็น92ครับ
ล้อรถแล่นออก
แมนครับล้อรถแล่นออกครับมันต้องออกคือยังปิงครับ
พ่อ อืม
คือปิงจับดากพ่อจ้อยแล้วมันต้องออกครับ
ค่ะ
มันต้องออกครับ พ่อจ้อยเห็นไหมพ่อจ้อยกับบ่ไปใส่มาใส่พ่อจ้อยกับว่า92ตัวเดียวครับ92นี่ออกแน่นอนครับ คือความมั่นใจของพ่อจ้อยนี่คือพ่อจ้อยฝันดีแล้วครับฝันดี ล่างมาบอกพ่อจ้อยแล้วว่าพ่อจ้อยสิถือเลขครับ
จ้า
จะเฮ็ดจังไดก็ถือครับพ่อจ่อยเฮ็ดจังไดก็ถือครับ FC ครับ เฮ็ดจังไดก็ถือครับ คันผู้ใดไปนำพ่อจ่อยถือเบิดทุกคนครับ แล้วก็ฟังครับฟังความฝันพ่อจ่อยนำครับ ไก่สามตัวครับ
ค่ะ
ไก่สามตัวเขาขังไว้ในย่างครับ แล้วก็คนสามคนรถสามคันครับ
ค่ะ
แล้วพ่อจ่อยขี่รถไปอีกแล้วก็ไปเห็นท่อสามอันครับ
มีแต่สามตอนนี้พ่อ
แมน เห็นท่อสามอันแล้วก็พ่อจ่อยเสียงเลขอีกล้อรถ10 ล้อแล่นออกสามล้ออีก
อืม
แล้วพ่อจ่อยก็ขี่รถไปอีกไปเห็นไข่อีกสามหน่วย พ่อจ่อยขี่ไปนำกระแทกไปอีกเห็นคนสองคนสามก็พ่อจ่อยอีกครับ
ค่ะ
มีแต่สามอย่างเดียวครับ
อืม
นั่นละพ่อจ่อยก็เลยว่ามันเป็นยังไงมันสิไปยังไงมันสิมาจังไดจังซี่
ค่ะ
พ่อจ่อยก็มองบ่ออกล้อหลุดออกเนี่ยพ่อจ่อยว่าเลขต้องออกครับ รถ10 ล้อแล่นมาดีๆเนี่ยล้อหลุดออกสามล้อครับ
อืม
ผู้ใด อย่าว่าพ่อจ่อยบ่บอกว่าจะว่าพ่อจ่อยบ่บอกเด้อว่าล้อรถ10 ล้อมันแล่นออก
แต่ว่ามี FC คอมเมนต์ว่าล้อรถมันกลมสิว่าเป็น0330บ่พ่อว่าซั่น
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่
ให้ฟังแล้วกับ
กับพิจารณาตัวเจ้าของครับ
แม่นค่ะ อ๋อพ่อจ่อยนี่คันตามที่เคยมาตามนี่แม่นเด้ค่ะ แต่ว่าสิตีถืกบ่ เนาะพ่อเนาะ
กา FC ของพ่อจ่อยผู้เขาตีแม่นนี่เขาตีแล้วครับ093ครับ
เอ้าผู้ที่เห็นเพิ่นตี78งวดก่อน
แมนครับ เพิ่นตี78กับตี256ครับ
จ้ะ
เพิ่นตีถือทั้งบนทั้งล่างครับ
งวดก่อนเนาะ
แมนครับ
งวดนี้เพิ่นเลยได้ฟังความฝันพ่อจ่อยแล้วเพิ่นตีให้พ่อจ่อยว่าตัวใดก็จ้า
093ครับ
093
แมนครับ
เป็นเลข FC แปลให้เนาะ
แมนครับพ่อจ่อยออก YouTube ไปแล้วครับ ตัวนี้พ่อจ่อยก็ออก YouTube ไป พ่อจ่อยออกไปนี่ก็คือ093แล้วก็579แล้วก็3037ครับ เลขพ่อจ่อยมีสามหางครับ เลขบน นั่นแหละ
เลขบนพ่อจ่อยสิมีอยู่สามหาง
แมนครับ พ่อจ่อยได้บอกไปแล้วครับ ได้บอกไปแล้ว เพราะว่าหนึ่งให้ระวังดีๆครับ ระวังดีๆมีแต่สามครับ มีแต่สามอ้อยจ้อยครับ
แต่ว่าฝันยามใดมีแต่สามเนาะพ่อเนาะ
แมนครับ
เกี่ยวแต่กับสาม
แมนครับ
โตที่ FC แปลให้พ่อตัวใดก็จ้า
093ครับ
093อันนี้คือปล่อยชุดเต็มให้
แมนครับแล้วก็0037ครับ
ไปแล้วเนาะ 037อันนี้คือ FC เพิ่นแปลเนาะค่ะ
ครับผม
037เอา073เขียน073ได้
ก็ได้คือเก่าละให้เพิ่นตัดเลนเอา
แล้วสองตัวมีตัวใดก็จ้าพ่อ
ก็คือ ตัวร่องตัวหนักมันคือ79ครับ
79นี่คือตัวหนัก
บน
ค่ะ แล้วก็
ล่างก็คือ92ครับ
ล่าง92
ครับ
3 สองตัวมันสิมี93นำดิเนาะพ่อ
แมนครับ
47 49ที่พ่อเคยให้ตองหวัดไว้เอาออกไปเลยได้บ่พ่อ
ได้ครับได้ครับ
บ่ต้องเอาลงเนาะ
แมน
แล้วก็มาล่าง92ซ้ำนี่เนาะพ่อ
แมนครับ เพราะว่าพ่อจ้อยเน้นให้แล้วครับล่าง92ตัวเดียวเม็ดเดียวครับ
เท่านั้น
แมนครับเพราะว่ามันมีคลิปลงไปแล้วจังซี่นะ
ค่ะ
ให้เพิ่นเบิ่งย้อนหลังเอาจังซี่ล่ะ อันผู้เบิ่ง ก็คือพ่อจ้อยเนี่ยบ่อยากให้ซื้อหลายครับพ่อจ้อยสรุปแล้วครับก็คือ92ครับ ผู้ใดเงินหน่อยก็ฟาดเพิ่นรถครับ92 ก็ซื้อตามกำลังเจ้าของนั่นแหละครับอย่าไปซื้อเกิน
ค่ะ
หนึ่งโดดซักต่อกับซักน้ำกันครับพ่อจ้อยล่มก็ล่มน้ำกันครับ
ค่ะ
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ ก็ถือว่าพ่อจ้อยซื้อหลายครับ
พ่อจ่อยลงทุนไว้หลายแล้วเนาะ
แม่นครับลอตเตอรี่นี่58ใบครับ92ตัวเดียวครับบ่กลับพร้อม ครับผม
โอ้บ่กลับพร้อมติพ่อ
แม่นครับบ่เอาตัวกลับพร้อมครับ เอาแต่92อย่างเดียวครับ
ค่ะ ก็ สำหรับผู้งบหน่อยอีหลีกับมีเงิน
92 ครับ92ตัวเดียวครับฟาดมันหลด
10 บาท 20 บาท92ตัวเดียวฟาดเลยบ่ต้องกลับ
แมนแมนครับแมน
ล่างพร้อมเนาะพ่อ
ล่างล่างอย่างเดียวก็บ่ต้องไปกลับบ่ต้องไปบวกครับ
คันบนนี่
กันบนนี่คันบ่มีเงินก็79ตัวเดียวครับ
79คันอยากได้สามตัวเดี๋ยวอยากรวยเดี๋ยวพ่อ
579ครับ
ซ้ำนี่เนาะ
แมนครับเน้นๆเลยพ่อจ้อยเน้นๆให้ครับ
เอา FC พ่อจอยกะสิมาแล้วเนาะค่ะกะสิรบกวนพ่อจอยซ้ำนี่ละค่ะ เพราะว่าพ่อจอยเพิ่นกะสิได้พักกินข้าวสิมีแขกมาอีกเนาะค่ะ
ครับ เพราะว่าหนึ่งตอนนี้ไปฮอด6 โมงแลงครับโค้งสุดท้ายนี่พ่อจ้อยให้ FC พ่อจ้อยนี่
ค่ะ
บ่ว่าแต่แม่ฮ้างนางหม้ายครับพ่อใหม่ก็ได้เด้อ
ค่ะ
อันคือให้แต่แม่ฮ้างนางหม้ายแท้ว่าซั่น คือบ่หาให้น้ำแน่ผู้สาวจังซี่จังซี่ละ
โอ้จ้า
แม่นเพราะว่า พ่อจ้อยนี่สิให้แม่ฮ้างนางหม้ายหนึ่งพ่อจ้อยนี่เลี้ยงตนที่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานครับ
ค่ะ
แม่ฮ้างนางหม้ายก็จะซื้อหลายครับ มีเงินอยู่500จังซี่ก็ซื้อ200 300นึงก็เอาไว้จะซื้อสู่หลานกินครับ เด้อฟังพ่อจ้อยครับซื้อ92ตัวเดียวครับแม่ฮ้างนางหม้ายครับ
ค่ะ อืม
สุดท้ายนี่พ่อจ้อยให้แม่ฮ้างนางหม้ายครับ FC พ่อจ้อยทั่วโลก ให้เฮงๆรวยๆร่ำๆรวยๆใส่สงกรานต์ให้ได้เฮ่ได้ฮ้องครับ
สาธุ
มื้อวันที่ 1ครับบ่าย 3 โมงนับเงินเป๊ะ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 ครับ
เนี่ยมักมองนับเงินเป๊ะๆนี่ล่ะพ่อเอาขอบคุณพ่อใจหลายๆจ้าขอบคุณค่ะ
ครับผม อ๋อครับ ครับผมครับผมครับผม